ค่ะ นี่คือ เทมเพลตสำเร็จรูปง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เราสามารถเลือกใช้ให้ตรงตามงานวิดีโอของเราได้เลย อ่า ซึ่งมีให้เลือกใช้เยอะแยะมากมาย อันนี้เริ่มต้นใช่ไหมอ่ะ middle middle อะไร middle คือส่วนของตรงกลางวิดีโอ นักเรียนก็ลองเล่นดูนะคะว่าชอบตัวไหน อ่า ตัวนี้ ending ตอนจบของวิดีโอ อ่า ชอบตัวไหน อย่างเช่น อ่ะ ครูลองตัวนี้นะ คลิก ลากมาวาง อ่า เอาอีตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้เพื่อจะเล่นแค่อีตัวแรก เอ้ย ไม่ใช่ ตัวที่สองที่ครูเอามาวาง เล่นเทมเพลตตัวที่สองที่ครูมาวางเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือเทมเพลตตอนจบ อ่า สวยใช่ไหมล่ะ ก็ลองไปเล่นดูแล้วก็เลือกให้เข้ากับงานวิดีโอของเราดูนะคะ อ่ะ ดูตัวต่อไป Complete ในส่วนที่แบบวิดีโอสำเร็จเสร็จแล้วก็มีมันเป็นหมวดหมู่ให้เราแล้ว ใช้ง่ายมาก Custom Custom ไม่มีอ่ะ โอเค ก็ลองเล่นดูนะคะ โอเค สมมติครูจะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปอันอื่น เดี๋ยวครูจะลบ ครูจะลบพวกนี้ทิ้งก่อน อ้าว สักก่อน วิธีการลบอย่างที่บอกนะคะ ก็เราก็จับคลิกคลิกให้เป็นสีเหลืองแล้วก็ delete เลยนักเรียนถามว่าครูจะลบทำไม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ครูอยากลบออกก่อน ไปทีละตัว แนะนำทีละเมนู เดี๋ยวนักเรียนจะสับสน เฮียลบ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 อ่า หายไปเอาทำไมไม่หาย สักครู่นะคะ โอเค หายหมดแล้ว โอเคนะคะ ในเมนูนี้คือ Instant Project ต่อไป เลื่อนลงมาอีกนิดนึง สัญลักษณ์ เอ บี ตัวนี้คือ transition อ่า คลิกดูนะคะ transition คืออะไร transition ก็คือรูปแบบในการเปลี่ยนฉาก อ่า ดูอย่างนี้มีแค่สามอันใช่ไหม นิดเดียวเองอาจารย์ ไม่ใช่แล้ว เราลองมาเปิดดูตรงนี้นะคะ my favorite มีเยอะแยะมากมายเลย เราจะดูทั้งหมด ดูที่มันเป็นกลุ่มของ สาม ดี อัลบั้ม อะไรพวกนี้เยอะมาก อ่ะ สมมติดู all ดู transition ทั้งหมดที่มี เห็นไหมคะว่าเยอะมาก ก็เอาไว้ไปใช้ในการเปลี่ยนฉากงานของเรา อ่า ต่อไปดูนะคะ คือแท็บของที่เป็นตัว T คือ Title จะเป็นรูปแบบของข้อความทั้งหมด แท็บ Title นี้นะคะ ก็จะบรรจุรูปแบบข้อความต่างๆสำหรับการสร้างงาน Title ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะมีให้เลือกใช้รูปแบบรวมถึงสามารถปรับแต่ง ปรับแต่งแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมได้ อ่ะ มาดูวิธีการปรับแต่งแก้ไข สมมติครูอยากได้ ตัวนี้ Title ตัวนี้ อาจจะลองคลิกเล่นดูก่อนก็ได้อ่ะ ชอบไหม ไม่ชอบ เปลี่ยน อ่า โอเค ครูชอบ ครูถูกใจแล้ว ครูก็คลิกลาก ลงมาใส่ในแท็บที่เป็นตัว T อ่า โอเค เป็นเคล็ดลับบอกเลยนะคะ สมมุติว่า นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีแท็บของ Storyboard and Timeline ตัวนี้หลายอันใช่ไหม อ่า ครูจะพูดต่อในเรื่องของ Storyboard and Timeline แต่ว่า อ่ะ ตรงนี้ ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับ Title เราก็จะเอามาใส่ในแท็บที่เป็นตัว T เห็นไหมคะ ตัว T ตัวนี้ มันเป็นแท็กไว้สำหรับใส่ Title ส่วนอื่นเดี๋ยวครูพูดถึงในหัวข้อของ Storyboard and Timeline อ่า โอเค มาอย่างนี้แล้วใช่ไหม เอามาวางเสร็จแล้ว อ่า ลองเล่น อืม เป็นอย่างนี้ วิธีที่จะไปแก้ไขก็คือ อ่า หยุดก่อนก็ได้ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน title ที่เรามาวางปุ๊บ เราจะสังเกตเห็นเป็นนี่ เป็นลูกศรเราสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้ อ่า จะให้มันมุมซ้ายมุมขวา ข้างล่างข้างบน อ่า ส่วนของการแก้ไข ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีนึง ตรงหน้า Preview ตรงนี้เลยนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็แก้ไข แก้ไขได้เลย ยินดี ต้อนรับ อะไรประมาณนี้ อันนี้เหมือนกัน แล้วก็ คลิกลงไปในตรงนั้น แล้วก็ ดับเบิลคลิก แล้วก็มาแก้ไขอย่างนี้เหมือนกัน โรงเรียน กัลยาณ วัฒน์ อืม อะไรประมาณนี้ เห็นไหมคะ เราก็ลองเล่นใหม่ วิธีการเล่นจะให้มันเล่นตั้งแต่แรก เราต้องเอา cursor ตรงนี้ ลาก ลาก cursor ตรงนี้ไป สุดๆ ไปตั้งแต่แรก ไปทางซ้ายมือเรา เล่นใหม่ ลองเล่นดูใหม่ เห็นไหมคะว่าการเปลี่ยน title เปลี่ยนข้อความก็เปลี่ยนอย่างนี้นี่เอง อ่า ลบทิ้งก่อน อ่า ตัวต่อไปนะคะที่เราจะรู้จักคือแท็บของ กราฟิก กราฟิกตัวนี้จะ เป็น แท็บสำหรับสร้างพื้นหลังสี นี่นะคะ พื้นหลังสีต่างๆ หรือจะใส่เฟรม ใส่วัตถุ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหว ซึ่งแท็บของกราฟิกนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ดูตรงนี้นะคะ ที่เป็น Color คือนี่นะคะ พื้นหลังสี Object คือจะเป็นวัตถุ อลองคลิกดู Object จะเป็นวัตถุนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวกที่เคลื่อนไหวไม่ได้ สำหรับใส่เข้าไปเพิ่มลูกเล่นในงานของเรา ตัวต่อไป เฟรม ในส่วนของเฟรมก็จะประกอบไปด้วยกรอบหลากหลายแบบที่สามารถนำไปซ้อนเข้าในงานวิดีโอได้ทันที แล้วก็อีกหมวดหนึ่งคือ Flash Animation Flash Animation ก็จะเป็น วัตถุกรอบลูกเล่นต่างๆที่สามารถเคลื่อนไหวได้สำหรับใส่ซ้อนเข้าไปในงาน ก็ลองไปเลือกเล่นดูนะคะ อ่า ตัวต่อไปคือตัวนี้นะคะ คือแท็บของ Filter แท็บ Filter นี้จะมีไว้สำหรับใส่เอฟเฟกต์ให้กับงาน แท็บ Filter นี้จะบรรจุเอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อ นำไปสร้างให้ภาพมีความแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจ มีให้เลือกมากมายมากเลยนี่นะคะ คือ อันนี้คือเขาแสดงอทั้งหมดให้เราแล้ว เราอาจจะไปดูเป็นแบบ สอง ดี แบบนี้ สาม ดี ก็ลองเล่นดูนะคะ ก็เพื่อให้งานของเราแปลก ตา แปลกตา แล้วก็น่าสนใจ มีให้เลือกมากมาย อ่าสำหรับในส่วนของ Library Panel นะคะ สี่ ห้า หก ตัวนี้ก็ อธิบาย ไปหมดแล้ว อ่า เมนูต่อไปที่เราจะเรียนรู้คือ เมนูของ Preview Window คือส่วนนี้ หน้าต่างแสดงผล อ่า ในส่วนนี้นะคะ Preview Window เนี่ย จะเป็นเหมือนจอมอนิเตอร์สำหรับแสดงผลงานทั้งหมดที่เราเลือก นำมาตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นภาพ วิดีโอ เสียงดนตรี หรือตัวอักษร เพียงแค่เราเลือกไฟล์ที่อยู่ใน Media Library ที่มันอยู่ส่วนนี้ใช่ไหมอ่า ก็จะมาแสดงที่หน้าต่างตรงนี้อ่ะอย่างเช่นนี้ครูเลือกตัวนี้ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะมาแสดง อยู่ตรง Preview Window ให้ทันที เราสามารถ ขอโทษนะคะ เราสามารถเลือกเล่นหรือว่าจะหยุด ไฟล์วิดีโอ อ่า ก็ตรงนี้เล่น หยุด อ่า หยุด ซึ่งปุ่มควบคุมก็อยู่อยู่ตรงนี้นะคะ อืม อ่า ในส่วนตรงนี้ จะเรียกว่าแผงควบคุมของการเล่นวิดีโอนะคะ ก็แค่นี้เองของในหน้าของ Preview Window